สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันพลอย สุธิดาเป็นแอร์โฮสเตสมา 12 ปีแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของพลอยนะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันเกี่ยวข้องกับทุกคนที่กำลังจะขึ้นเครื่องบินเลยค่ะ คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ ตอนที่กำลังจะผ่านจุดตรวจความปลอดภัยเพื่อขึ้นเครื่อง มั่นใจมากว่าตัวเองไม่ได้พกอะไรผิดกฎมาเลย แต่จู่ๆก็ถูกเจ้าหน้าที่เรียกให้หยุด และเจ้าหน้าที่ก็พูดกับเราด้วยสีหน้าจริงจังว่า ขอโทษนะครับค่าของชิ้นนี้นำเข้าไปไม่ได้ ต้องยึดไว้นะครับคะแถมบางทีอาจจะโดนปรับด้วย วินาทีนั้นรู้สึกทั้งอายทั้งจนปัญญาเลยใช่ไหมคะ ที่แย่ไปกว่านั้นคือของบางอย่างก็ไม่ใช่ของอันตรายอะไรเลย แต่กลับถูกจัดเป็นสิ่งของเสี่ยงสูงตามกฎระเบียบใหม่ แล้วคุณรู้ไหมคะว่า ตั้งแต่เดือนกันยายนปีนี้เป็นต้นไป กฎระเบียบความปลอดภัยของสนามบินจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ นั่นหมายความว่าหลังจากวันที่ 30 สิงหาคมเป็นต้นไป จะมีของชิ้นเล็กๆ 7 อย่าง ถ้าหากพบในกระเป๋าถือขึ้นเครื่องของคุณ เมื่อถูกตรวจเจอก็อาจจะโดนปรับได้ทันทีเลยค่ะ ตกใจเลยใช่ไหมคะ คุณอาจจะกำลังคิดว่า โอ้โห ปกติไปต่างประเทศก็พกของพวกนี้ตลอดเลยไม่ใช่หรอทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นของผิดกฎไปได้ล่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ วันนี้ในวิดีโอนี้พลอยจะมาแจกแจงให้ฟังแบบละเอียดเลย ไม่ใช่แค่จะบอกว่าของ 7 อย่างนั้นมีอะไรบ้าง แต่จะอธิบายถึงเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมถึงถูกควบคุม และผลที่อาจจะตามมาจริงๆด้วย ดูวิดีโอนี้จบ คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงกับดักเหล่านี้ ตอนจัดกระเป๋าได้ ช่วยประหยัดเงินค่าปรับที่ไม่ควรจะต้องเสียไปเลยค่ะ และที่สำคัญในตอนท้ายคลิปพลอย จะมาแชร์เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า ของอะไรควรใส่กระเป๋าถือขึ้นเครื่อง ของอะไรต้องโหลดใต้ท้องเครื่องเท่านั้น แถมยังมีเคล็ดลับการจัดกระเป๋าสไตล์ แอร์โฮสเตสที่พลอยสั่งสมมาตลอด 12 ปี รับรองว่าใช้ได้จริงแน่นอนค่ะ เกริ่นก่อนเลยนะคะ พลอยมีคำถามจะถามทุกคนค่ะ คุณคิดว่ายาสีฟัน power bank และไฟแช็กของ3อย่างนี้ มีโอกาสที่จะอยู่ในรายชื่อของที่โดนปรับไหมคะคำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจก็ได้นะคะ ดังนั้นก่อนจะเริ่มดูวิดีโออย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พลอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการบินใหม่ล่าสุด โดยเฉพาะนโยบายที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนี้ พลาดไปอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ และถ้าใครเคยมีประสบการณ์น่าอายตอนโดนตรวจที่สนามบิน รีบมาแชร์ในคอมเมนต์เลยค่ะ มาดูกันว่าเรื่องของใครจะหวาดเสียวที่สุด ต่อไปนี้พลอยจะพาคุณไปเจอกับระเบิดลูกแรก ซึ่งเป็นของชิ้นเล็กๆ ที่หลายคนหยิบใส่กระเป๋าแบบไม่คิดอะไร แต่กลับผิดกฎอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ 3 อันดับแรกของผิดกฎที่คนทำพลาดบ่อยที่สุด อันดับที่ 1 power bank power bank พอพูดถึงของสิ่งนี้ เชื่อว่าหลายคนใจหายวาบเลยใช่ไหมคะ เพราะสมัยนี้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศ โทรศัพท์มือถือแทบจะเป็นอวัยวะที่ 33 ไปแล้ว power bank ก็เลยกลายเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตดีๆนี่เอง แต่คุณรู้ไหมคะว่าหลังจากเดือนกันยายนเป็นต้นไป กฎเกี่ยวกับ power bank จะเข้มงวดขึ้นมาก จำกฎเก่ากันได้ไหมคะ สายการบินส่วนใหญ่อนุญาตให้พก power bank ที่มีความจุน้อยกว่า 100 วัตต์ชั่วโมงขึ้นเครื่องได้ แต่ต้องใส่ไว้ในกระเป๋าถือเท่านั้น ห้ามโหลดใต้ท้องเครื่อง แต่กฎหมายระบุว่า power bank ที่ไม่ระบุความจุอย่างชัดเจน หรือป้ายบอกความจุไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ยึดได้ทันที และจะออกใบสั่งปรับด้วยค่ะ ตรงนี้พลอยต้องเตือนเป็นพิเศษเลยนะคะ power bank ราคาถูกบางยี่ห้อ บนตัวเครื่องอาจจะเขียนแค่ 20,000 mAh แต่ไม่ได้ระบุค่าวัตต์ชั่วโมงไว้ ซึ่งตามกฎใหม่ในเดือนกันยายนนี้ ถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานค่ะ เคยมีครั้งหนึ่งในไฟไปโตเกียวพลอยเห็นกับตาเลยว่ามีผู้โดยสารชั้นธุรกิจท่านหนึ่ง power bank ของเขาถูกเรียกให้หยุด เพราะป้ายบอกความจุเลือนลาง สุดท้ายก็ถูกยึดไปตรงนั้นเลยค่ะ เขายังโวยวายกับเจ้าหน้าที่อยู่เลยว่า อันนี้ผมซื้อที่กรุงเทพนะ จะไม่ผ่านมาตรฐานได้ยังไง แต่สุดท้ายก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะกฎก็คือกฎค่ะ คุณต้องเข้าใจนะคะว่าในขั้นตอนการตรวจความปลอดภัยแบบนี้ เจ้าหน้าที่ยอมยึดไว้ดีกว่าปล่อยผ่านค่ะ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนควรเริ่มตรวจสอบ power bank ที่ใช้เป็นประจำได้แล้วนะคะ ว่ามีป้ายบอกข้อมูลชัดเจนไหม และทางที่ดีควรมีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัยด้วย จะได้ไม่โดนยึดของไป แถมยังโดนปรับให้เสียอารมณ์ จากโหมดเที่ยวพักผ่อนกาย เป็นโหมดหัวร้อนทันทีค่ะ อันดับที่ 2 กรรไกรตัดเล็บและอุปกรณ์เสริมความงามขนาดเล็ก ฟังดูน่าแปลกใจใช่ไหมคะ หากรรไกรตัดเล็บก็ไม่ได้หรอ ใช่แล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้ของชิ้นเล็กๆ อย่างกรรไกรตัดเล็บ กรรไกรเล็กๆหรือเนี่ย เจ้าหน้าที่อาจจะพออนุโลมให้ได้ เพราะดูแล้วไม่น่าจะเป็นอาวุธอะไร แต่ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป กฎหมายระบุชัดเจนว่า อุปกรณ์เสริมความงามขนาดเล็กใด ๆ ที่มีใบมีด หรือปลายแหลมเป็นโลหะ ห้ามนำติดตัวขึ้นเครื่องเด็ดขาด บางคนอาจจะบ่นว่า แต่ฉันแค่ไปทำงานต่างจังหวัด โรงแรมที่ไหนจะมีกรรไกรตัดเล็บให้ ไม่พกไปก็ไม่สะดวกสิ เรื่องนี้พลอยเข้าใจดีเลยค่ะ เพราะตัวพลอยเองก็เคยเจอตอนไปพักค้างที่อื่น แล้วเล็บฉีกกระทันหันมันโซมานมาก แต่กฎก็คือกฎค่ะ เหตุผลของพวกเขาคือเพื่อป้องกันการใช้เป็นอาวุธที่อาจเกิดขึ้นได้ ถึงแม้เราจะรู้สึกว่ามันไร้สาระ แต่มาตรฐานความปลอดภัยสากลก็เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ คำแนะนำของพลอยคือ ถ้าจำเป็นต้องพกจริงๆ กรุณาใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางที่โหลดใต้ท้องเครื่องค่ะ พลอยมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เคยเจอประสบการณ์ตรง เขาบินจากภูเก็ตไปสิงคโปร์ในกระเป๋าถือของเขามีแหนบอันเล็กๆอยู่อันหนึ่ง ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่านี่เป็นของมีคมต้องยึดไว้ ตอนนั้นเขางงมากกว่าแหนบเล็กๆ อันเดียวจะทำอะไรได้ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมส่งให้ แต่โดยดี ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาตัดไฟตั้งแต่ต้นลมจะดีกว่าค่ะ เอาอุปกรณ์เล็กๆ พวกนี้ใส่กระเป๋าโหลดไปเลย อันดับที่ 3 ของเหลว ครีมบำรุงผิว และเครื่องสำอางที่เกินกำหนด ข้อนี้หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่กลับเป็นข้อที่ทำผิดกันบ่อยที่สุด ตามมาตรฐานการบินสากลของเหลว เจลและสเปรย์แต่ละชิ้นต้องมีปริมาตรไม่เกิน 100 มิลลิลิตร มิลลิลิตร มิลลิเลปริมาณรวมทั้งหมดต้องไม่เกิน 1 ลิตร และต้องบรรจุในถุงซิปล็อกใส แต่ปัญหาก็คือหลายคนไม่เข้าใจเรื่อง 100 มิลลิลิตร อย่างถ่องแท้ ตัวอย่างเช่น โทนเนอร์ขวดขนาด 120 มิลลิลิตร ต่อให้เหลืออยู่แค่ครึ่งขวด ก็ถือว่าไม่ได้เหมือนกันค่ะ เจ้าหน้าที่จะไม่ใจดีปล่อยผ่านเพราะเห็นว่าคุณใช้ไปเยอะแล้ว พวกเขาดูที่ขนาดบรรจุภัณฑ์ที่ระบุไว้บนขวดค่ะ พลอยจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งใน flight ไปลอนดอน มีผู้หญิงคนหนึ่งเอาสกินแคร์แบรนด์เนมของเธอมาวางเรียงกัน ทุกขวดเป็นขนาด 120 หรือ 150 มิลลิลิตรทั้งนั้นเลย เจ้าหน้าที่บอกทันทีว่าทั้งหมดนี้นำขึ้นเครื่องไม่ได้ค่ะ ตอนนั้นเธอแทบจะร้องไห้เลย เพราะของทั้งหมดนั้นมูลค่ารวมกันเป็นหมื่นบาท สุดท้ายเธอเลยต้องฝากเพื่อนที่มาส่ง เอากลับไปแค่ไม่กี่ขวดที่แพงที่สุด ที่เหลือก็โดนยึดไปหมดเลย เรื่องแบบนี้น่าเสียดายมากจริงๆค่ะ พลอยเลยอยากจะย้ำว่า อย่าคิดไปเองว่าขวดนี้เหลือแค่นิดเดียวเองไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ กฎมันตายตัว ทางที่ดีคือซื้อขนาดเดินทาง travel size หรือไม่ก็โหลดใต้ท้องเครื่องไปให้หมดค่ะ ถึงตรงนี้เราพูดถึงของ 3 อย่างแรกที่คนมักจะทำผิดกฎกันไปแล้วนะคะ Power Bank ป้ายบอกข้อมูลไม่ชัดเจน ถือว่าผิดกฎ กรรไกรตัดเล็บ และอุปกรณ์เสริมความงาม ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องทั้งหมด ของเหลวและเครื่องสำอาง ขนาดบรรจุภัณฑ์เกินกำหนดถูกยึดทันที ในช่วงต่อไป พลอยจะมาบอกถึงของอันดับที่ 4 ถึง 6 ซึ่งในนั้นมีของอย่างหนึ่งที่คนไทย 90%ต้องพกแน่นอน ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ อันดับที่ 4 ไฟแช็กและไม้ขีดไฟสำหรับเพื่อนๆที่สูบบุหรี่ต้องฟังทางนี้เลยค่ะ กฎเดิมคือแต่ละคนสามารถพกไฟแช็ก1อันหรือไม้ขีดไฟกลักเล็ก1กลักได้ และต้องพกติดตัวเท่านั้นห้ามโหลดใต้ท้องเครื่อง แต่หลังจากเดือนกันยายนเป็นต้นไป กฎใหม่คือหลายเส้นทางบินจะห้ามพกไฟแช็กแบบใช้แล้วทิ้งโดยเด็ดขาด จะอนุญาตเฉพาะรุ่นที่ผ่านการรับรองความปลอดภัยบางรุ่นเท่านั้น และมาตรฐานของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน บางประเทศคือไม่ยอมเลย แค่สแกนแล้วเห็นเป็นรูปไฟแช็กก็เรียกให้หยุดทันที พลอยมีเรื่องขำๆที่เคยเจอมาเล่าให้ฟังค่ะ มีครั้งหนึ่งตอนต่อเครื่องที่สิงคโปร์ คุณลุงคนไทยคนหนึ่งถือไฟแช็กอยู่ในมือแล้ว โดนเจ้าหน้าที่เรียกไว้ เขารีบอธิบายว่า อันนี้ผมเอาไว้สูบบุหรี่ตอนออกไปข้างนอกนะ ทำไมจะเอาเข้าไปไม่ได้ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สิงคโปร์ตอบกลับมานิ่งๆว่า ก็ที่นี่ห้ามสูบบุหรี่ครับ คนแถวนั้นหัวเราะกันใหญ่เลย แต่สุดท้ายไฟแช็กก็ยังถูกยึดไปอยู่ดี ดังนั้นคำแนะนำง่ายๆของพลอยก็คือ ถ้าคุณสูบบุหรี่ก็อย่าคาดหวังว่าจะพกไฟแช็กขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ ไปถึงที่หมายแล้วค่อยซื้อใหม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่สร้างปัญหาด้วย อันดับที่ 5 อาหาร โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์และผลไม้ ข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่นักท่องเที่ยวชาวไทยพลาดกันบ่อยที่สุดเลยค่ะ หลายคนชอบเอาของฝากอร่อยๆจากไทย เช่นหมูแผ่น ผลไม้ไปฝากเพื่อน หรือญาติที่ต่างประเทศ แต่คุณรู้ไหมคะว่าหลายประเทศมีกฎห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ โดยเด็ดขาด และกฎใหม่ตอนนี้ยังเข้มงวดขึ้นแม้กระทั่งการนำขึ้นเครื่องบินด้วย นั่นหมายความว่าต่อให้คุณตั้งใจจะกินบนเครื่อง ไม่ได้จะนำเข้าประเทศ ก็อาจจะถูกเจ้าหน้าที่เรียกให้หยุดได้เหมือนกัน อย่างเช่น หมูแผ่น ไส้กรอกอีสาน 5 หรือแม้กระทั่งน้ำพริกที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ โดยพื้นฐานแล้วคือไม่ได้เลยค่ะ พลอยเคยเห็นคุณป้าคนหนึ่งจะเอาไส้อั่วห่อหนึ่งขึ้นเครื่องกะว่าจะไปนั่งกินพลืนบนเครื่อง ปรากฏว่าพอผ่านเครื่องสแกนก็โดนเรียกทันที เจ้าหน้าที่อธิบายว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ห้ามนำขึ้นเครื่อง คุณป้าแกก็หัวเสียมาก ยืนบ่นไปกินไส้อั่วตรงนั้น จนหมดไปพังทาง ไม่ให้เอาขึ้นเครื่องใช่ไหม งั้นป้ากินตรงนี้ให้หมดเลย คนรอบข้างก็ขำกันใหญ่เลยค่ะ นอกจากนี้ผลไม้ก็เป็นกับระเบิดอีกอย่างหนึ่ง ถึงแม้ผลไม้ไทยจะอร่อย แต่ผลไม้อย่างมะม่วงทุเรียน หลายประเทศกลัวว่าจะมีไข่แมลงหรือเชื้อโรคติดไป เขาเลยห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะประเทศอย่างอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ที่ตรวจเข้มงวดมาก ถ้าคุณดึงดันจะเอาเข้าไป นอกจากของจะถูกยึดแล้ว ยังอาจโดนปรับหนักเป็นหมื่นบาทได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอร้องเถอะค่ะทุกคนอย่าเสี่ยงเลย ถ้าอยากแบ่งปันของอร่อยจากเมืองไทย ไปถึงที่นั่นแล้วค่อยหาทางส่งไปไปรษณีย์ หรือซื้อแบบที่ขายถูกกฎหมายในประเทศนั้นๆดีกว่าค่ะ อันดับที่ 6 ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไม่มีฉลากหรือบรรจุภัณฑ์ไม่ชัดเจน ข้อนี้หลายคนมองข้ามไป เพราะเวลาไปเที่ยวก็ต้องพกยากันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ทั้งยาแก้หวัด ยาแก้ปวดท้องหรือวิตามินต่างๆ แต่กฎใหม่เน้นย้ำเป็นพิเศษว่า ยาใดๆที่ไม่มีฉลากระบุส่วนประกอบชัดเจน หรือยาควบคุมที่ไม่มีใบสั่งแพทย์ ถือว่าผิดกฎทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น ยาสามัญประจำบ้านที่คุณซื้อจากร้านขายยา มีกล่องมีฉลากครบถ้วน แบบนี้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าคุณชอบแบ่งยา ใส่ตลับแบ่งยาไว้เป็นเม็ดๆ โดยที่ไม่มีกล่องหรือฉลากเดิม ในสายตาของเจ้าหน้าที่ แบบนี้คือ ยาไม่ทราบที่มา บางประเทศอาจจะสั่งให้คุณทิ้งทันที หรือถ้าหนักหน่อยอาจจะต้องไปให้ปากคำเลยนะคะ พลอยเคยเจอผู้โดยสารคนหนึ่ง พกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบแคปซูลมาเต็มถุงเลย แต่เพราะบนขวดมีแต่ฉลากภาษาไทยทั้งหมด ปรากฏว่าตอนไปต่อเครื่องที่แคนาดาเลย โดนเรียกไว้ เจ้าหน้าที่อ่านไม่ออกคิดว่าเป็นยาควบคุม ทำให้เสียเวลาไปเกือบชั่วโมงกว่าจะเคลียร์กันได้ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เรียนรู้เลยค่ะว่าไปต่างประเทศจะพกไปแค่น้อยๆ แล้วก็พิมพ์ฉลากภาษาอังกฤษติดไปด้วย ดังนั้นคำแนะนำของพลอย คือ ยาสามัญประจำบ้านพยายามเก็บไว้ในบรรจุภัณฑ์เดิม ถ้ามียาที่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์ อย่าลืมพกสำเนาใบสั่งยาไปด้วย ส่วนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่าพกไปเยอะเกินไป โดยเฉพาะพวกที่เป็นผงยิ่งจะถูกเข้าใจผิดได้ง่ายค่ะ ถึงตอนนี้เราก็พูดถึงของอันดับที่ 4 ถึง 6 ที่คนมักจะมองข้าม แต่มีความเสี่ยงสูงไปแล้วนะคะ 4. ไฟแช็กและไม้ขีดไฟ ส่วนใหญ่ห้ามนำขึ้นเครื่อง 5. อาหาร โดยเฉพาะเนื้อสัตว์และผลไม้ เสี่ยงสูงค่าปรับแพง 6. ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บรรจุภัณฑ์ไม่ชัดเจนหรือพกมากเกินไป ถือว่าผิดกฎ ในช่วงสุดท้าย พลอยจะมาบอกถึงของอย่างสุดท้าย อันดับที่ 7 และจะสรุปผลกระทบที่แท้จริงของกฎใหม่เหล่านี้ ต่อนักเดินทางพร้อมทั้งแชร์เทคนิคการผ่านจุดตรวจความปลอดภัยแบบรวดเร็วด้วยค่ะ อันดับที่ 7 power bank และแบตเตอรี่ลิเธียม อันนี้คือบอสใหญ่ตัวจริงเลยค่ะ เมื่อเทียบกับอาหารหรือยาที่พูดไปก่อนหน้านี้ ข้อนี้แหละค่ะที่เจ้าหน้าที่ตรวจความปลอดภัยจับตาดูมากที่สุด เพราะถ้าจัดการไม่ดีแบตเตอรี่ลิเธียมมีความเสี่ยงที่จะระเบิดหรือติดไฟได้ กฎก็คือ แบตเตอรี่ลิเธียมต้องนำติดตัวขึ้นเครื่องเท่านั้น ห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องเด็ดขาด ความจุต้องอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ปกติคือไม่เกิน 100 วัตต์ชั่วโมง บางสายการบินอนุญาตถึง 160 วัตต์ชั่วโมง แต่ต้องแจ้งล่วงหน้า และแต่ละคนสามารถพกได้ในจำนวนจำกัด ปกติไม่เกิน 2 ก้อน แต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ พลอยเห็นบ่อยมาก ที่ผู้โดยสารเอา power bank ใส่ในกระเป๋าโหลด แล้วพอผ่านเครื่องเอ็กเซอร์เลยก็ถูกตรวจเจอกระเป๋าถูกกักไว้ ไม่ใช่แค่ทำให้เสียเวลา บางครั้งยังต้องเปิดกระเป๋าให้ตรวจวุ่นวายทำให้ทุกคนตกใจกันไปหมด มีครั้งหนึ่ง คุณลุงคนไทยคนหนึ่ง ในกระเป๋าโหลดของเขามี power bank ก้อนใหญ่ ๆ อยู่ 3 ก้อนเขายังบอกกับเจ้าหน้าที่เลยว่า นี่เอาไว้ให้หลานเล่นเกมมือถือแบตหมดไม่ได้นะ สุดท้ายก็ถูกสั่งให้เอาออกมาทั้งหมด พร้อมกับโดนตักเตือนว่าถ้าทำอีกครั้งหน้าจะโดนปรับ คุณลุงตกใจมาก พูดออกมาว่า โห เรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ดังนั้นข้อเตือนใจที่สำคัญตรงนี้คือ power bank ต้องพกติดตัว ห้ามโหลดเด็ดขาด ก่อนเดินทางเช็คความจุแบตเตอรี่ให้ดี ถ้าใหญ่เกินไปก็ห้ามนำขึ้นเครื่องเลย ถ้าคุณมีแบตเตอรี่กล้องหรือแบตเตอรี่ลิเธียมสำรองอื่นๆ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ ทางที่ดีควรใส่ไว้ในถุงกันไฟหรือกล่องเดิม จากผู้ผลิตค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พูดถึงของชิ้นเล็กๆ 7 อย่างที่เสี่ยงต่อการทำผิดกฎใหม่ในเดือนกันยายนนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ ของเหลวเจลสเปรย์เกิน 100 มิลลิลิตรไม่ได้ ของมีคม กรรไกร มีดคัตเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สกูตเตอร์ไฟฟ้า ของเล่นที่ดูเหมือนอาวุธ ไฟแช็กและไม้ขีดไฟ ส่วนใหญ่ห้าม อาหาร โดยเฉพาะเนื้อสัตว์และผลไม้ ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บรรจุภัณฑ์ไม่ชัดเจน power bank และแบตเตอรี่ลิเธียม จำกัดความจุ ห้ามโหลดเด็ดขาด ของทั้ง 7 อย่างนี้ดูเหมือนจะเป็นของธรรมดาแต่ถ้าเผลอใส่ไว้ในกระเป๋าถือขึ้นเครื่อง ก็อาจจะถูกเรียกให้หยุด ถูกยึดของ หรือแม้กระทั่งโดนปรับได้เลยค่ะ เคล็ดลับดีๆ วิธีผ่านจุดตรวจความปลอดภัยอย่างรวดเร็ว ในฐานะแอร์โฮสเตสมา 12 ปี พลอยอยากจะมอบเคล็ดลับที่ใช้ได้จริงให้ทุกคนค่ะ เตรียมถุงสำหรับตรวจก่อนจัดกระเป๋า เอาของเหลว ยา และ power bank ทั้งหมดใส่รวมกันไว้ในถุงซิปล็อกใส ตอนตรวจก็หยิบออกมาวางได้เลย จะเร็วขึ้นมากค่ะ พกของติดตัวให้น้อยที่สุด ยิ่งของเยอะ ยิ่งง่ายต่อการถูกสงสัย แนะนำให้พกแค่ของที่จำเป็นจริง ๆ ที่เหลือโหลดใต้ท้องเครื่องให้หมด เช็คกฎของสายการบินล่วงหน้าทางอินเทอร์เน็ต แต่ละสายการบินมีกฎไม่เหมือนกันจริง ๆ ค่ะ เช่น JAL จะเข้มงวดเรื่องของเหลวมาก หรือสายการบิน low cost บางแห่งในเอเชียก็จำกัดความจุ power bank น้อยกว่าปกติ ถ้าคุณต้องต่อเครื่องก็ควรเช็คกฎของทุกสายการบินในสลิปนั้นเลย ใจเย็นและสุภาพ หลายครั้งที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เจาะจงที่คุณ แต่เป็นเพราะกฎระเบียบมันเป็นแบบนั้น ถ้าเรามีท่าทีที่ดี นอกจากจะหลีกเลี่ยงการโต้เถียงที่ไม่จำเป็นแล้ว บางครั้งยังอาจจะได้รับความช่วยเหลือเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยค่ะ วิดีโอนี้ก็ถือว่าได้อธิบายกฎใหม่ของสนามบินที่จะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้อย่างครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนดูจบแล้วจะกังวลน้อยลง และเตรียมตัวได้ดีขึ้น อย่าให้ของชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นเดียวมาทำให้แผนเที่ยวของคุณพัง แถมยังต้องเสียเงินค่าปรับอีกเลยค่ะ สุดท้ายนี้พลอยก็อยากจะถามทุกคนว่า คุณเคยมีประสบการณ์โดนเรียกให้หยุดที่จุดตรวจความปลอดภัยไหมคะ หรือเคยมีเรื่องราวเฉียดฉิวเกือบโดนปรับบ้างหรือเปล่า มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้และหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเดียวกัน และอย่าลืมนะคะ ถ้าคิดว่าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พลอยด้วยนะคะ พลอยจะคอยนำข้อมูลใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับการเดินทางและการบินที่เป็นประโยชน์มาฝากทุกคนอยู่เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ